สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาหลักนะครับที่พบเจอกันบ่อยมากนะครับในการเพาะเมล็ดนะครับเจ้าโชค9ชั้นด่างนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับอันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆที่เพชรจะมาพูดเกี่ยวกับต้นโชค9ชั้นด่างนะครับที่เพชรเพาะไว้อันนี้อายุประมาณ1เดือนกว่าๆนะครับทีนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เพชรพบเนี่ยนะครับ จริงๆเพชรไม่ได้เป็นมือใหม่นะครับเพื่อนๆก็ปลูกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับปลูกมา 2-3 รอบแล้วนะครับสิ่งที่จะมาพูดคุยเนี่ยเผื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนนะครับในการเพาะเมล็ดเจ้าโชค9ชั้นด่างนะครับปัญหาที่เพชรพบเนี่ยนะครับก็คือว่าเนี่ยอันนี้จะมีตัวอย่างเลยฮะให้เพื่อนๆดูอันนี้จริงๆต้นสวยมากๆเลยเพื่อนๆนะครับเสียดายมากๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า น้องเขาเนี่ยอาการของเขาก็คือนะครับโคนเนี่ยเห็นไหมเขาจะล้มอะครับเขาจะล้มแล้วก็พับไปแบบนี้จริงๆแล้วสาเหตุของเขาเนี่ยก็คือโคนเน่าครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เนี่ยโคนเน่าโคนเน่าเนี่ยเพราะอะไรนะครับโดยปกติแล้วดินถ้าเราดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะแต่เนื่องจากนะครับอันนี้เนี่ยเพชรใส่ดินกลบนะครับเลยโคนของเขาเกินไปเพราะปกติเนี่ยไม้ประเภทนี้เราไม่ควรที่จะใส่ดินหรือว่าอันนี้เป็นใส่มูลไส้เดือนนะเพื่อนๆนะครับไม่ควรให้ เลยโคนของเขามานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะจะเป็นปัญหานะครับทำให้โคนของเขาเน่าได้นะครับต้นของเขาจะมีปัญหาจริงๆแล้วลายสวยมากไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นไหมเพราะว่าเพชรใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะเพื่อนๆมันก็ จะไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยมี2สาเหตุนะครับเพื่อนๆก็คือ1เนี่ยนะครับเราใส่ดินเนี่ยนะครับเยอะเยอะเกินไปหรือว่าวัสดุปลูกเนี่ยเยอะเกินไปนะครับไปปิดโคนของเขาเลยอันนี้ไปใส่เนี่ยพลาดไปครับเลยโคนขึ้นมาเลยเพื่อนๆนะครับอาจจะได้ยินเสียงรถอะไรดังหน่อยขอโทษด้วยนะครับ นะครับเนี่ยแล้วก็2เนี่ยนะครับเนื่องจากเพชรเนี่ยนะครับเผลอลืมตั้งน้องเขาไว้ตากฝนเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทำให้น้ำมันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าน้ำเขาดินของเขาเนี่ยนะครับไม่แฉะมากเนี่ยเขาก็ไม่เป็นไรนะมันเหมือนกับเป็น2ปัจจัยอ่ะเพื่อนๆก็คือ1เนี่ยเราเนี่ยใส่ดินกลบโคนเขานะครับเลยโคนเขาโทษทีฮะเลยโคนขึ้นมาแล้วก็2เนี่ยก็คือนะครับเขาเนี่ยจะมีความชื้นนะครับวัสดุปลูกเนี่ยจะมีความชื้นเกินไปนะครับก็ทำให้บริเวณโคนของเขาเนี่ยนะครับ มันจะเน่าอะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่ต้องพึงระวังเพื่อนๆนะครับใส่ดินนะครับในปริมาณที่พอเหมาะนะครับโดยเฉพาะพวกไม้นะครับประเภทพวกบอนหรือว่าประเภทพวก โชคเก้าชั้นด่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพราะแรกปลูกเนี่ยเขายังอ่อนๆนะครับเขามีโอกาสเสี่ยงที่จะโคนเน่าเพราะปัญหาหลักๆเนี่ยส่วนมากจะ เป็นโคนเน่านะครับเพื่อนๆนะครับปัญหาหลักของตัวโชคเก้าชั้นหรือว่าไม้เล็กๆที่เราเพาะเมล็ดนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็แล้วแต่เพชรเจอประจำเพื่อนๆนะครับ คือใส่ดินอย่าให้เยอะมากนะครับอย่าให้เลยโคนนะครับหรือว่าข้อโคนเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เพชรถือนะเพื่อนๆมันอาจจะแบบสั่นๆอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะแต่อันนี้จะเป็นด่างนะครับเพื่อนๆแต่คือแบบเราสายลุ้นนะครับมันก็เขียวแหละนะครับจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อนๆมันจะมีเพื่อนๆสังเกตเห็นนะว่าตรงที่ขั้วนะครับที่เขาแตกกิ่งออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นโคนของเขานะครับการกลบดินหรือว่าใส่วัสดุปลูกเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะอันนี้ปลายมือเพชรนะ กล้องมันไม่ค่อยชัดเลยโอเค ชัดไหมครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสังเกตนะก็เราไม่ควรใส่นะครับ วัสดุปลูกหรือดินเนี่ยให้เลย นะครับตรงที่เพชรชี้นะ เนี่ยตรงนี้ครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้นะครับมันก็ถ้าสมมุติว่าเราใส่อย่างเช่นใส่เลยมาถึงบนนี้นะครับที่เพชรชี้อยู่นะครับมันก็จะไปกลบตรงที่ยอดของเขาเนี่ยจะออกมานะครับแน่นอนถ้าสมมุติว่าเราไปกลบตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ชื้นนะครับมากก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอันเนี้ยเหมือนที่เพชรบอกว่าเพชรลืมตากฝนไว้เนี่ยนะครับมันกลบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนกับน้ำมันไปทำให้เขาเกิดความชื้นเยอะเกินไปแล้วก็ทำให้ยอดอะไรต่างๆเขาที่จะโผล่มาใหม่หรือว่าน้ำมันซึมเข้าปมตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงปมของขั้วนะครับ ที่เขาจะแตกกิ่งแตกยอดใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเน่านะครับทางที่ดีก็คือต้องกลบดินต่ำลงมานะครับอย่าให้ถึงขั้วที่เขาจะเป็นขั้วที่จะแตกยอดใหม่แตกใบใหม่เนี่ยอันนี้ชัดมากเนี่ยครับเหมือนอันนี้ตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับควรที่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่าให้เลยตรงข้อนี้นะ ครับ ให้อยู่ล่างไว้นะครับแล้วก็ต้องควบคุมความชื้นด้วยเพื่อนๆนะครับไม่งั้นเราจะมีปัญหาเหมือนที่เพชรเจอนะครับส่วนที่อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวเพชรก็ต้องเคลียร์ออกนะครับอีกอันนึงเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อนๆไม่ควรจะไว้เหมือนอันนี้นะอันนี้จะเป็นด่างสวยมากนะครับ ไม่ควรที่จะกลบโคนไว้แบบนี้นะเดี๋ยวเพชรจะไปเคลียร์ออกอันนี้เพชรเพิ่งใส่มูลไส้เดือนไปเผลอใส่เยอะเกินไปเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับเพราะว่าเราเนี่ยใส่กลบตรงที่เป็นข้อที่เขาจะแตกกิ่งแตกก้านแตกใบอะครับถ้าอย่างนี้ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดนะครับไม่ดีนะเดี๋ยวเสี่ยงเน่าได้เดี๋ยวเพชรจะไปเขี่ยตรงนี้ออกนะครับถ้าตัววัสดุปลูกของเราเนี่ยมันมีความชื้นเยอะเกินไปนะครับ ก็มี2ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ถูกกับตัวอย่างที่ ผิดนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆแต่ถ้าปล่อยให้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แบบนี้แล้วอ่ะมันก็จะไม่สามารถที่จะกู้คืนอะไรเลยนะครับแล้วก็คิดดูว่าเราเนี่ยนะครับเอฟเมล็ดเนี่ยแน่นอนว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องลุ้นแล้วเพื่อนเนี่ยเหมือนกับเพื่อนดูนะฝั่งนี้ออกมาเป็นเขียวหมดเลยนะครับเห็นไหม ฝั่งนี้ออกมาเป็นขาวนะครับ แล้วมีไม่กี่ต้นครับเพื่อนๆที่เป็นด่างส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราลุ้นแล้วมันออกมาเป็นด่างไม่กี่ต้นแล้วเพื่อนๆเราก็เท่ากับเสียต้นพวกนั้นไปแล้วนะครับเพราะเป้าหมายของเราเนี่ยอยากได้ต้นที่มันเป็นด่างครับเพื่อนๆแล้วพอมาเป็นอย่างนี้อีกนะครับออกมาเป็นเผือกเพื่อนดูนะเพื่อนๆดูนะเผือกเยอะมากนี่เพชรเอาไปทิ้งเยอะแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่ามันตายเนี่ยนะครับเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมเผือกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะตายไปนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเท่ากับเราไม่ได้อะไรเลยนะครับเมล็ดพวกนี้หรือว่าออกมาเป็นเขียวเราอาจจะต้องเซลล์ขายหรือว่ารอลุ้นนะครับซึ่งปกติแล้วมันก็ยากนะที่มันจะกลับมานะครับด่างอีกครั้งหนึ่งนี่หมายความว่าอันนี้ก็ fail ไปครับเพื่อนๆ fail ทั้งเผือก fail ทั้งเขียวปีสิ่งที่เรานะครับพอได้ก็แค่นี้เองซึ่งแน่นอนว่าอยู่ที่ 10-20% 30% แล้วแต่ใครว่าจะโชคดีนะเพื่อนๆนะครับแน่นอนถ้ามันได้น้อยอย่างนี้แล้วเราก็ไม่อยากที่จะให้มันมาเป็นแบบนี้อีกครับเพื่อนๆอันนี้เพชรก็พลาดไปแล้วนะครับ นะครับก็พลาดที่ว่าใส่ดินเยอะแล้วก็ เอาไปไว้ตากฝนด้วยฝนก็สาดจริงๆไม่ได้ไว้ข้างนอกหรอกครับแต่ช่วงนี้ฝนตกเยอะก็สาดทำให้ชื้นเกินไปนะครับดังนั้นต้องระวังนะครับเพื่อนๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเสียดายมากเลยนะมันเสียไป เมื่อวานเมื่อมะรืนเนี่ยก็ทิ้งไป 2-3 ต้นเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะพอดีไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับเดี๋ยวก็เนี่ยอันนี้เพชรก็จะเขี่ยออกพยายามที่จะเขี่ยดินออกจากโคนเขานะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนั้นอีกโดยเฉพาะต้นนี้เดี๋ยวต้องรีบเขี่ยเลยนะครับเพราะว่าลายของเขาเนี่ยจะเป็นโชคเก้าชั้นด่างเหลืองนะครับอันนี้ นะครับเนี่ยเพชรใส่กลบเห็นไหมถ้าใส่กลบแบบนี้เสี่ยงมากนะครับแต่ยังไงนะครับก็ควรระวังสรุปง่ายๆนะเพื่อนๆก็คือถ้าเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นนะครับ ใหม่ๆเนี่ยก็พยายามที่จะอย่าให้ดินเลยข้อนะครับที่มันเป็นข้อแตกกิ่งแตกก้านเนาะนะครับแล้วก็พยายามรักษาความชื้นเอาง่ายๆครับถ้าผิววัสดุปลูกของเขาเนี่ยไม่เปียกไม่ใช่ไม่เปียกไม่แห้งก็ไม่ต้องรดน้ำครับเพราะจะเสี่ยงมากเลยนะครับเราอุตส่าห์กว่าจะได้สักต้นที่เป็นด่างเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยกว่าจะได้ต้นด่างสวยแบบนี้นะเพื่อนๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับแล้วก็อยู่ๆมาตายอีกก็ไม่ไหวครับเราก็จะเกิดการขาดกำลังใจแล้วก็ท้อแท้เนาะนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับนะครับคลิปนี้เพชรก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับใช้ระยะเวลาสั้นๆเนาะก็ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆเสียเวลามากเกินไปนะครับยังไงก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ที่หัดปลูกต้นเพาะเมล็ดเนาะโชคเก้าชั้นด่างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเพชรจะมาพูดเรื่องอะไรตอนนั้นฝากติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ